พี่น้องเอา
เอาให้เขา
โอ้
เอา
เอาเก็บไหม
ผมไม่เคลียร์อีหลีวะผู้ใดมากก็บ่เห็นผู้ใดมาก
โอ้
ใครหนุ่ยเฝ้าไปหาเมียกินนะ
โอ้
เฮ็ดเป็ด
โอ้ใหญ่แฮะ
นี่แหละว่างเฮามากับใบแดงหั่น
เบิ่งพี่น้องพุ่นล่ะ
เฮา
เสียเบิดเลยมือนี่
โม โลนึงเหรอครับนี่
ใช่
กว่าแล้ว
โอ้ยยำกินมือด้วยเฮ็ดไอ้พวก อ่อนบ่ อ่อนบ่นี่
อ่อนแล้ว
เป็นกระแดงอยู่คือกันกับไข่ขี้กระป๋อมนี่
เบิ่งนี้อยู่ในหัวหญ้าไหม
บ่วอกขึ้นมาเป็นข้าวๆ
พุ่นนะยังอ่อนๆอยู่
พูดนะ ในหัวหญ้าไหมพูด
โอ้ยขี้ดินจนง่ายง่องพี่น้องเลย
ไงแกวะ
เลย
เบิ่งเอารถ
เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่
จกหาเลยได้นี่
อีพ่อแม่เฮ็ดหยังอยู่ใต้ดิน
มันบ่ขึ้นมาเลยได้ ไอ้ตี
อย่ามาเด้อแตนเด้อเดี๋ยวนะจ๊ะ
เบิ่งครับโว้ย
และเขาก็ที่เห็นอยู่เนาะ
ไปแล้วครับ แต่ละคนสีแดงสีเขียวสีส้มสีดำ
มันบ่อยู่ข้างหน้า ลงมาก่อนนะโอ๊ย
ตายโอ้ยย่านแขนหักเลย นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานเราจะพากันไปหาเห็ดเผาะ
มาได้ใช้นี่ขี้ยาง
ทีมงาน
โอ้ลูกใบแล้วมันข้าวทีนี้แรกเนาะตี 3
เดี๋ยวจะพากันขึ้นภูครับมื้อนี้ไปลุ้นกันว่าจะได้บ่ครับพี่น้อง เห็ดเผาะเห็ดเผาะ
อ๋ออย่างอันน้องหมอ
เบิ่งทีมงานเราก่อนจะไปหาเห็ดครับ <laughs> ยำหมักบัว
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง
บัวกินข้าวกินน้ำก็ได้ครับกินหมักบัว
นะขอเอาเห็ดปอน
ไหนแป๊ก
อย่าง
หมักบัวครับ ไปแล้วครับนายพรานใหญ่ออกไป
ไป
ไปครับพี่น้องเดินทางมาเลย ไปหากันไปพ้อกันอยู่ป่าเห็ดพุ่นละ
ไปคนยังบ่ทันละซาดเนี่ยตัดขนหมาอยู่ก้อง
ไป ครับบรรยากาศ บ้านนี้ครับบ้านเทพมีชัยนะครับ มีงัวมีควายนะครับ ไปครับ ทีมงานเรา <laughs> กำลังเดินทางไปหาเห็ดครับพี่น้อง ไปก่อนเขาเลยครับพี่น้องเบิ่งทีมงานเราครับพี่น้องนี่ มาอีกแล้วครับ
ไปแบบนี้นะ
ให้เบิ่งวิวบรรยากาศนะครับพี่น้องในภู งัวนะครับนี่ จะเป็นภูงัว แถวนี้น่าจะขึ้น ตำบลหนองเดินนะครับ อำเภอ ภูค้า จังหวัดบึงกาฬของเราเลยครับ เบิ่งภูนะครับเบิ่งภู เบิ่งงัวหลวงพี่ครับ หลวงพี่สรพงษ์ ทีมงานที่จะพาไปหาเห็ดนี่แหละครับ จำได้ครับพี่น้อง โอ้เก็บเห็ดครับ โอ้หนทางจากลำบากหน่อยนึงครับพี่น้อง เมื่อทีมงานเขามองจอดรถ จอดรถกระถึกม่องเลยครับพี่น้อง
หามองที่ไหน เออ ขึ้นทำพุ่นไป
หยุ่มไว้ในต้นไม้แหละ
หัวหน้าใหญ่
ไว้ จิไปไหนนะ จิไป
นี่ครับพี่น้องเลย เริ่มขึ้นภูแล้ว ทางจะสั้นๆ ขึ้นภู บ่รู้แล้วบ่ได้เคยมา ให้เบิ่งวิวบรรยากาศ เป็นหินครับ พี่น้อง โอ้ สงสัยมีทางขึ้นอีกทางนึงครับนี่ เดี๋ยวอันนี้จะเป็น หิน ไปครับเดินทางต่อ ไปแล้วครับ
เมื่อกี้กายนี่คอยลาคอยเอาเกิบมูมาขอบอกมาอีกเลย
เอานี่พี่น้อง เบิ่งเห็ดพอเด้อ นี่ นี่ นี่ประมาณนี้แหละครับนี่ นี่ นี่นี่เห็นป่ะแตกขึ้นมานี่ นี่ครับพี่น้องโอ้ จุดขาลาครับพี่น้อง เอาเขียวดูอุ้ยนั่นแหละ
โอ้ใหญ่อยู่ให้
นี่นี่นี่เขียวให้หมดนี่
นี่ สองดอก
นี่ดิมันนอนแตกขึ้นนนนี่
สองดอก
นี่ นี่หัวหญ้านี่ดิ แข็งหรืออ่อนล่ะ
แต่ว่า อ่อนอ่อน
หือลองดู
<laughs> อ่อนอยู่
โอ้บอกให้เอามาอันเดียว โอ้นี่ครับ มันออกฝนแล้วครับเมื่อกี้นี่แต่ว่าเฮามาบ่ทันนี่ นี่ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ว่าสิได้จักโลมัน
คุณน่ะ ได้จักดอกซะ
สามดอก <laughs> เอาเลยครับพี่น้องไป หาต่อ
มันอ่อนอยู่ มันเป็นอันตุ๊ปูที่พี่ใส่
นี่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 
แก่ได้หันแก่ได้หัน
นี่นี่
โอ้ตายแล้ว
นี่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 
เอามา เอามันต้องเบิ่งดีๆจังวะ
นั่นแหละเอาขูดสิฮอดแล้วก็บ่เอา
บ่แม่นยามมันออกหลายๆเด้
นะลูกมันกำลังสิท่าฝนเลยนี่
พอมันสิอักลา
นี่
อืม
ขูดนี่นี่นี่ผู้บอกให้หมด
คนละดอก งาม เดี๋ยวลูกน้อยมัน
ลูกน้อยมันได้เขี่ยแล้วก็ต้องได้เอาตัวมันใหญ่มันขาดแล้วมันบ่ใหญ่ ได้จากดอก
โอ้ยยินทำได้ถ้วยน้อยละหั่น
โอ้
ใช่
มา
ไอ้ยายอันนี้
เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งวิว360องศาครับพี่น้อง
มันมูนี่แต่ว่า
นี่ พี่น้อง
ใช่เลยมองซอค่ะ
เมื่อไข่ไก่ไข่ไก่ป่าครับพี่น้องเลย
มองจะบอกคอยไปเอาค่ะ
มันฟักเลย
มองที่เอ้ยว่าอันไปเอาดูอ้ายมึงเอามึงนะนะ ตกคอยไปเชี่ยนะจะว่ามีแต่ไข่ใหญ่ๆนะอยู่ห้องน้ำ
เมื่อทีมงานกันเริ่มอ่อนอัวแล้วครับ <laughs> เริ่มอ่อนอัวกันแล้วครับ
คอยได้ไข่ไก่
นำทีมโดยไอ้ขน้อยคนครับฟังคน <laughs> ไปแล้ว
บ่ได้พอดอก
บ่ได้พอดอกหันไปก่อนหมู่ <laughs> มันซุ่มนี่พุ่น ดอกใหญ่ครับ
โอ้ แถวนี้แหละเขานะ เนี่ยเอาแถวนี้แหละ
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
อ๋อ
นี่ เดี๋ยวเอากล้อง โทรศัพท์ถ่าย มาสิถ่ายคนบ่หลาย
มันอ่อนอยู่ด้วยล่ะ
มาถึงฝนสิ
เหี่ยวมา
นี่ดินี่ดิ นี่ดินี่ดิ อ่อนอยู่ดิ คักบ่
ค่ะค่ะ
คักก็นอนเว้นได้นี่นี่หาเบิ่งดีๆได้ไหม มันซุ่มอยู่ นี่ดิ
ไม่ใช่
มันจะเป็นโนนสำนี้นะ มันเอาปอก
นี่มองไหนผมจะมีแต่มองนั้นแหละหาสมองนี่แหละ เชื่อว่า
นี่ดิ นะครับพี่น้องนะ
ฉันคือบ่เห็นจะเชื่อวะ
มันจะนูนหน่อยนึงนะ มันจะนูนแบบภูเขา
หาให้เปิดแล้วฉัน
แต่ว่าเขาหมายเขาเจ้าหมายไว้เขาจะปลูกกระเทียม นะครับ นางไม่เคยหาจะเทือครับ นี่จะเป็นเห็ด เผาะ นี่จะเป็นเห็ดเผาะนะครับนี่ เพื่อนนี่ปลาหมดแล้ว
เจ๊ค่ะเจ๊นั่นเลย
เอาไปแช่น้ำเดี๋ยวก็อ่อนเอง นี่จะเสือเก่ามัน ดินมันแห้งครับผมเอาน้ำผมเขี่ยวไปแล้ว สงสัยปีกายแล้วไม่มีคนเห็น ดินมันแห้งครับเบิ่งผมเขี่ยเบิ่ง ถ้าดินมันบ่แห้งนี่น่าจะ ได้หลายอยู่ครับนี่ ดินมันแห้งครับ จะขับไปดอนไหมโอ้พี่น้องเอา
เอา
โอ้
เอา
เอาเก็บไหม
ผมมันเคลียร์อีหลีวะผู้ใดมากเราบ่เห็นผู้ใดมาก
โอ้
ใครหนุ่ยเฝ้าไปหาเมียกินนะ
เราบ่เห็น
โอ้
เห็ดแปดนี่แหละว่างเฮามากับใบแดงหั่นเฮาสิบ่ให้เฮาขึ้นฮอดจังไดเห็ด
โอ้ใหญ่แท้ ใหญ่
ขอแน่จากดอกของดอก
2 4 5
โอ้ดอกใหญ่อีหลีอ่อนซ่อนเฮ็ดละโงกดอนนี่ใหญ่ครับ
เห็นละโงกซ้ำไฟนะ
เห็ดเพาะโอ้ย
โอ้ยไม้วิ่งก็บ่ได้
เว้าผิดเว้าถือครับ
ที่ได้ใส่ก่อได้จะพ่อเมื่อแดง
เออ
บ่แม่นอัน
พุ่นนะ
มือกล้องกับตากล้อง
ซ้ำกันก็ไม่แป้ง
บ่ให้ข่อยคิดฮอดอยากมาสิไปใส่เนาะ
โอ้ยแป้งได้หลายกว่า
มันเป็นแน่นี่เฮ็ด
ใช่
เฮ็ด
วันนี้เรามาใช้ชีวิตอยู่ในป่าครับ1 วันครับ ไปแล้วครับ โอ้โหเกือบกำครับพี่น้องครับ เกือบกำตั้งอยู่น้ำครับพี่น้อง โอ้ น้ำปัก ไปต่อครับพี่น้อง เฮ็ดพอหนังเลยนี่แป๊ะ น้ำปัก โมพี่น้องเบิ่งพอละ
เอ้ยโถ
ไม่ยังฮะ
หัวหยา
เด้
เฮ็ดโอ้ ตาย
เอาเพื่อน
ถ้าไอ้เพื่อนมาเอาอยู่นี่โอ้ยเต็มหมดแล้วนะ
เตรียมกระตาแล้วเนาะ
ไอ้โต้งหนีป้าแล้วก็ยังวะ
ไอ้ต้องหนีป้าไอ้ต้องบ่ทา
โอ
ข่อยเฮียอยู่ใต้หัน
้ ย
โน่เต็มกำมือ
เพิ่นละเอาอยู่นี้สองเท่าเพื่อนขนาด
อันนี้ไอ้ขน้อยเพิ่นยามบ่ได้กินน้ำเมียเพิ่นเด้เพราะเพิ่นบ่ได้จากดอกเลยเพิ่นต้องหา <laughs> เมียบ่ให้กินเด้บ่ได้จากดอกนะ
มันอยู่เลิกเนาะมันอยู่เลิกเด้
โอ้ เออถ้ามันเป็นรีบนะมันสิอยู่เลิก
มันบ่ทันโทร
ครับฝนตกหมดแล้วขี้ดินจังไรนี่มันจึงเป็นอันนั้นเนาะ
มันก็สิเป็นเน่าอยู่หั่นแหละ เฮ้ย เทียมน้อยดอกกระยามันดอกนะ
มาน้อยก็ลองเบิ่ง
โอ้ยพี่ดิ
เอาตายเห็นไหม
พอเว้ย
อีแป้งก็ยืนเบิ่งซะบ่ฮู้
เอา
พี่ดิ
แนวเฮ็ด
คือบ่
โอดโปดเอ็ดเปียดอยู่
เก็บ
ฮันนี่ข้างฮันนี่
เที่ยวไปรอด
โอ้
พูดมาขึ้นไปหาไอ้อนุพล
เอาเด่นนี้ซ้ มึงสิไปไหน
ป้าเหรอเห็นโดดโดด
ใช่ล่ะ
ที่ใส่นี่
ใช่บ่ทันครับ บูพี่น้อง
ถ่ายบ่ทัน ผมมีเบิดแล้วมีเท่านี้แหละ ไปมาดิหลายจ้อยสองคน
แป้งคือบ่หา เต็มเลย ครับพี่น้องเบิ่งพวกเราโอ้
นี่จะเฮ็ดเลย
แป้งหนีละ
มันเมื่อยแล้ว
มันเมื่อยอีกนี่
ไม่ใช่บ่
ฮะ หมายไปเลยเด้เอา เบิ่งพี่น้องพวกเรา
โอ้ย
พวกเรา
พูด
พวกเรา
เนาะ
อันนี้อันโน้นสงอกนะแม่นบ่ครับ
เป็นกระแดงอยู่คือกันกับไข่ขี้กระป๋อมนี่
เบิ่งนี้อยู่ในหูหญ้าไหม
เพราะว่าขึ้นมาเป็นข้าวๆ
พุ่นนะยังอ่อนๆอยู่
คุณน่ะ ในหูหญ้าไหมคุณ
โอ้ยขี้ดินจนง่ายง่องพี่น้องเลย
ไงกันวะ
โอ้ย
เบิ่งเอารถ
เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่
จกหาเลยได้นี่
พุ่นนะ
อีพ่อแม่เฮ็ดยังอยู่ใต้ดิน
ค่ะ มันบ่ขึ้นมาเลยได้ ไอ้ตี
อย่ามาเด้อแตนเด้อเดี๋ยวนะจ๊ะ
แต่ฟาดไปแม่นึง
โอ้ย
แตนเหรอ
นี่ดอกเทียมึงเด้อ
อันนี้
แอน
นี่
นู่นโจโก้อยู่หันนุ้ย
หาเอา มันบ่เห็นมันได้หนุ่ยมันอยู่ใต้ๆหั่นน่ะ
ยับออกไม่โคสิคุดแล้ว
คนยังบ่ได้ ครับน้องนะ
โอ้ยจักเบิดอย่างไรได้ดอนเดียวนี่แหละ
เบิ่งแหน่อย่าเหยียบไม่โคสิคุดยังวะเห็นบ่นี่คุดขึ้นมาได้อีก
มันได้ดอนไม่อีกค่ะ
เฮ้ย
เบิ่งข้างใน
ดีแล้วเขาจะว่าไม่โคใช้งาน
ผมให้กินข้าวไม่ไหว้
โอ ย
อันนี้แตกมันอยู่อันนี้
ดิ
ใช้
นั่นแหละ
อ๋อเนี่ย
โอ้ยข่อยง่ายมองเดียวเป็นเศร้า
บ้องกูเฮ็ดนะมึงด้วย
กูสิสละนิ้วกูบ้างขนาดนี้
เราสมานแทบเท่าไหร่กันเลย
โอ้ย แม่จะไอแตกเลยปะ
โอ้ยมันเบิดแล้วมันบ่มีดอก
พี่น้อง
น้ำดอนเดียวนี่แหละ
เต็มเลยครับพี่น้องน้ำหัวยากก็มีครับพี่
มายุ่มเข้ามาปวดตดแล้วยุ่มเข้ามา
ดูครับพุด
จะลูกอีหยังอยู่ตัวทีนี่ก็ได้
มันบ่ได้มันอยู่ลึกๆพุ่นน่ะ
พี่โจ๊กกับโจ๊กลูกเขาค้ำอยู่นี่
บ่
มันอยู่ลึกๆ
มันบ่ตีด
เออ
เพราะมันตีดพอจะจกลงอยู่
มาเลย
เนี่ยครับพี่น้องครับ คือการมาหาประสบการณ์ของเธอ หาเห็ดพอครั้งแรก
ไม่แล้วได้เฮ็ดถุงนี้แล้ว
เอาเจ้าก็บ่ใส่ถุงยางมัดไว้ นี่หยัง
ไปเดินทางต่อ
มาใส่กระตาเพิ่น
ไป
โอ้ โอ้
เบิ่งธรรมชาติสร้างไว้ไข่นกครับพี่น้องนี่
โอ้เม็ดเดียวไข่เดียวให้ทั้งนั้นเลย
ไข่ยังนี่ครับพี่น้องนี่ คอมเมนต์มา เฮ้ย บอลเครือเขาลงบ่ เครือเขาลงนะไปผู้สาวลงเลย สาวหักผู้สาวลง เดินทางกลับบ้านครับพี่ ตอนขากลับขาลงเขาได้ขึ้นมานี่บ่บางนั่น โอ้อันนี้ถ้าลงคนละม่องครับนี่ โอ้บรรยากาศแบบ
เราพลบจื้อไอแดงเราก็ต้องหาลงมองก่อน
บรรยากาศละ แบบ สวยงามดีครับพี่น้องนี่
โอ้คือเฮ็ดแหลกไว้แท้เนาะ
กกบก ไปครับ มนลอดไป
รับน้อง
โอ้หน่อไม้ไร หน่อใหญ่ขนาดได้นี่คุณ ไปทางไหนล่ะครับบาทนี่ครับ มีสองทางครับนี่ โอ้มีทางลงครับนี่ โอ้ไหลลงไปเลยครับนี่ มันจะกัดตอนขากลับ
นี่ค่ะไอ้พ่อไปอาบน้ำกัน โอ้จะได้ยังไงไม่ได้บ่
โอ้ไหลลงอีกเลยด้วยนี่ เย้ โอ้ขึ้นภูครับขึ้นภูนี่ แต่ในขาลงนะครับ มันยังบะนะครับ แตกซบแตกเสือมา แตกซบแตกเสือมาทางไหนครับคุณ จักสีแดงสีเขียว โอ้สมพอ เพิ่นจงบ่ขึ้นไปมันสั้น บ่มีซี่สร้างแถวเทิง แต่ว่าลงมาใต้นี้โอ้
แล้วผ้าตูดไปด้วย
ลงได้บ่แป้ง
ได้
เด้อกอแคมต้นนี้นิ้วนามนี่นะเป็นรัก
เมื่อครับโว้ย ไปแล้วครับคุณ
ใครอยู่อยู่ทางยืนอยู่
พี่ไอ้ตี
เหรอ
ให้เขาเห็นมีรถเลย
เมื่อทันแหละเขาก็ที่เห็นนี่ก็
ไปแล้วครับ
โอ้
แป้งเอากระ
ยิงไปได้บ่นี่
ได้เมื่อเห็นยัง
หนึ่งเครือไว้แป้งไง จับไปดิ
กับตาเฮ็ดความแล้ว
ดึงเสื้อดึงเสื้อ
หนึ่งเครือ
เสื้อเสื้อ
เอากระตามาพี่แป้ง
ให้บักโต้ก็ลุงก็ได้
ดึงเครือจะได้เครือกระขาดแม่
ที่จะบ่ลงฟังพูดจนต้นไม้
โอ้ย
เมียลงมาที่สุด
โอ้เบิ่งทีมงานเขาครับเบิ่งพูด
โอ้ยลงมานี่เป็นน้ำมัน
แต่ละคนสีแดงสีเขียวสีส้มสีดำ
ได้อันเพราะว่าอันมันจึ๊กลงแห้งไหมค่ะ
อย่าเอาเขียวมาที่พ่วงนะ
เสื้อน่ะมันเป็น
เอาไปข้างหลัง
ไอแดงที่ลงจะไหนเดี๋ยวนี้
มาทางพี่มาพี่แดงมาเหงาไหม
โอ้มาทานลูกเครือดิฮะ
มาทานบ่
เออ
นี่เป็นตัวเราได้จอย
เอามาทานดู
แถว
ลงเลยลงเลยนี่ลงเครือนี่
เอาขาลงก้อนแป้ง เอาขาลงก้อนแล้วจึงเอา
อย่าย่านแห้งแค่อย่าย่าน
เอาขาลงแล้วเออเอาไม้เอามือเท้ากกไม้ไว้
เมื่อไรกินลง
เดี๋ยวสิลงก้อนค่ะ นั่งท่านเขาแหละ
ไอแดงไปพี่
นั่ง
ลงดิเฮ้ยนี่นะ
ลงมาได้เลย
ลงบ่ได้เลยหัน
นั่งท่านเขาแหละเดี๋ยวสิลงหรอก
จับเครือลงไหลลงมาเรื่อยๆ
โอ้เบิ่งทีมงานเขา
โอ้ยไปอยู่หามเนี่ยกูหลักเครือน่ะ
เอาลงมา
ที่แป้งมาไหม
นี่
แป้งมาเครือนี่ก็ได้นี่แป้ง
ลงมาหาเอ้ยนี่เอาลงมา
มึงเจ้า
ลงมาลงมาแล้วเสื้อนี่นะ
เบิ่งทีมงานเขาทุลักทุเลขนาดครับ
ลงมาโลด
เดี๋ยวสิดึงไว้ไว้
กอดเราไว้สนุกมึงอะลงมากอดเราโอ้ย
บอกว่าสิดึงมันไว้
เออจับมือจริงๆก็ยังดีได้ดิ
ว่ามันปีนจึกลงหันได้อยู่
กูก็คือย่านแค่สบัดนี้ มึงอย่าดึงกูนะ มึงมาเลย
เหยียบอันนั้นน้ำใดต้นไม้น้ำใดตัวเอามันมาอยู่ได้มันย่ำมันยันหัน
ตายหัวกู ตายเลยกูเอาดอก
ไป
เอามือเอามึงมาไหมมึงแค่กูแย่ง
ตายโอ้ยย่านแขนหักเลย
บอกให้เหยียบเงาไว้
ย่านแขนหัก
แต่ข้าแหละกูก็ย่านั่น
คลิปนี้อาจจะยาวจะน้อยครับให้เบิ่งกันเนี้ยเดินน้ำป่าครับย่างเป็นกิโล2 กิโลครับ ถ้าถ่ายหลายอัดคลิปมันอาจจะยาวนะครับ ถ่ายเบิ่งเป็นจุดเป็นจุดไป เบิ่ง ความลำบากครับย่าง น้ำทางน้ำป่า น้ำดง วนไปเรื่อยๆครับพี่น้องเลย นี่ครับ การลำบากของการหาเห็ด เห็ดเพาะ บอกว่าเห็ดยังครับ ลำบากหมดครับหนาม โอ้ ลงมาฮอดมองจอดรถแล้วครับพี่น้องนี่ เดินทางกลับบัดนี้ มึงขี่สร้าง แป้งเอาเมื่ออยู่บ่ ขี่สร้าง
อ๋อช่วงนั่งนั่นได้สัก
หาเห็ด
กินอยู่บอกของบักเขาจะลูกรีบ
มักตะลุกเลย
เอาขึ้นหัวต่ำมงหุ่งเฮือนเพิ่นได้เดี๋ยวนี้
โอ้นี่ดิมันก็ลูกรีบ
ไปเบิ่งมาเติมน้ำมัน
เอากิน
เอาให้จะกินน้ำเลย
โอเค
หลังจากลงมาจากภูนะ ได้ประมาณนี้ครับ เจ๊แดงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาแกงเห็ดซุ่มกันนะ
ประมาณโลนึง
ประมาณโลนึง ตกใจครับ มึงน้องย่ามกินมึงดูครับ
กินอ่อนๆเลยดิ
ไอ้ตีเรากินอะไรล่ะ เดี๋ยวไปทำเบิ่งตอนแกง
โอ้ยกินแล้วมันมาสิตาย
ตอนกิน
ผู้เห็นเขากินดิบเลย
ที่เฮ็ดลงออกเขาก็ยังกิน
เอาลองเบิ่งซะ
เขาจ้ำเจียวพุ่นน่ะ
ต่อไป
กูนะคูนเขาบรอดนี่เนาะ
ถ้าเขากินเขาตายแล้วตั้งแต่พุ่น
นี่นะเจลนะจับหน่อยนะ
เดี๋ยว
มันละแซ่บแท้ บ่ลองบ่รู้ ต้องลอง ของจังซี่น่ะ พุ่นน่ะ
เบิ่งพี่น้อง
อานิดกับลุงพุ่นหากันมา
มันคือหา
เขาไปเบิ่งสวนเลยฮะเนี่ย
มันคือหายากแท้พี่น้อง
ตั้งแต่เขาพันลงภู
เบิ่งเห็ดเพาะนี่คือหายากแท้นี่
เราอันนั้นเด้ลุงพุ่นเราไปเสียค่าไฟ
เบิ่งผมจะเอาคุยแจ่วกินดิบๆนี่
ผู้เฒ่าเนาะมันก็บ่ไหวคือวัยรุ่นเลยเฮ้ยเอ้ย
นี่ แจ่วนี่ กินดิบ
มีแห้งใจนี่แหละเราออกไปแล้ว
คืออะไร
เป็นอยู่ซื่อๆนี่อ่ะลองกินดู
ก็แซ่บ
บ่กล้า
แม่ว่าไปตัวกินมานี่
อ่ะบ่กล้า
กินโอ้ยแซ่บขึ้นอย่างนี้สีชมพูอองตองตัวนั้น
ไผ่ว่ามันแก้มันอ่อนอยู่เอ้า กินไหม
เป็นจังไงล่ะบัดนี้
โอ้ยกินแล้วก็แซ่บแล้วเนาะเฮ็ดเพาะ
มันกันย่ำซื่อๆ
คิวบ่
บ่มีกิน
โมมีกินครับ
ไปละบัด
บ่แม่นเขาล้อเขาบอกอีแป้งล้อมึงดูมึง
ลองดูแปะ
มึงฆ่าบางคนละเครื่องมึงดูมึงเขาล้อมึงกับกูตายนะเขาบอก
ลองดูนะ
อ่อนโพดเถอะตัวนี้ยังบ่แซ่บอ่ะ
โอ้ยอ่อนแล้วมันแซ่บเอาแล้ว
ยังบ่ได้เอาล่ะปานนี้อยู่เนาะเดี๋ยว
เอาดู
อย่าให้คนอื่นตัวได้กินรสถ้าเขาเบื่อเขาก็ว่าเบื่อมันบ่เบื่อพ่อ
กินแล้วนะ
เฮ้ยเธอก็จะถ่ายไหมล่ะ
แม่เขาพากินแล้ว
โอ้ยเอาใส่ปากเอาใส่ปากได้ไหมล่ะ
มันก็บ่แซ่บคือแกงละมึง
เอามาเข้าเนื้อแล้ว
ได้ไหม
เอาเลยไหมมิ้น
มันแซ่บอยู่บ่
โอ้ยเห็ดพอแล้วมันก็แซ่บไปแล้ว
จุ๊บเจ้าสิบ่ตัวใครตายบ่
โอ้ยไผ่สิตายไอ้ตีตายกันหมู่เลยแหละ
กูตายอยู่เทิงพุ่นแล้ว
อะไรสด
ถ้าตายนะ
เป็นยังไงล่ะ
มันอ่อนพอ
อาการมันเป็นยังไง
มันอ่อนโพดแม่นบ่เธอ ต้องเอาแก่ๆเนาะ
เอาเมียใหม่
มันนิ่มๆกับมัน
เอาครับพี่น้องพอหอมปากหอมคอ
นั่นแหละ